มาทำความรู้จักกับชาใบไผ่กันค่ะ พอได้ยินคำว่าชาใบไผ่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คงสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ใบไผ่เนี่ยเอามาทำชาได้ด้วยเหรอนะคะ แล้วมันกินได้หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วมันมีการศึกษาวิจัยมาแล้วนะคะว่าในใบไผ่เนี่ยมีคุณสมบัติมีประโยชน์ต่างๆมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นเลยที่เด่นๆมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์นะคะ อย่างในกลุ่มของโพลีฟีนอลเนี่ยก็ช่วยชะลอความแก่นะคะ แม้พอได้ยินว่าชะลอความแก่เนี่ยสาวๆหูผึ่งเลยไหมคะค่ะ นอกจากนี้เนี่ยตัวเด่นๆอีกตัวหนึ่งเลยนี่ก็คือซิลิก้านะคะ ตัวซิลิก้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างพวกกระดูกนะคะ เล็บแล้วก็เส้นผมให้แข็งแรงนะคะใบไผ่เนี่ยมันก็เป็นชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะชา
รสชาติเนี่ยก็จะออกแบบหวานใบไผ่นิดๆ มันเป็นรสหวานตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของใบไผ่อ่อนๆนะคะ ซึ่งดื่มได้ง่ายมากนะคะ ดื่มได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะคะ อันนี้นะคะหนิงก็ทำบรรจุขวดไว้แช่ในตู้เย็นไว้นะคะ ไว้ดื่มนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบร้อนๆก็อีกแบบหนึ่งนะคะ